สวัสดีครับเพื่อนๆครับมากินข้าวกับ wangkham family ของเรานะครับวันนี้ ลาบ
ซดน้ำร้อนๆเยอะๆแล้วแม่
ปลาเผาะนะครับต้มปลาเผาะ
มาพี่แอมยืน
พี่ดิวมาด้วย
หมูย่าง นะ
มาอะไร
เชิญพี่ดิวมากินข้าวเลย
ไปเรียนมาเหรอ
แล้วก็นี่ครับ
ไม่ใช่พี่ดิวอยู่ปะ อ่า
ผักกาดหินครับผักกาดหินหรือผักกาดสอย
อ๋อพี่แอมข้ามเลยครับ
แซ่บ
แอมไม่ต้องลองปลาที่ตกได้แอม
ๆคือมือทำไม มือบัง อ่ะไปลุยกันเลยครับผม
แม่ซื้อตัวกล้องมันใหญ่นะแม่
วันนี้เรากินครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
ไปขอโทรศัพท์เขาจับ
ครอบครัวของเราเป็นไงรสชาติเป็นไง
ไม่ถนัดนะ
อร่อย
ปรุงครั้งเดียวเลยนะเนี่ยอร่อยเลย วันนี้หลานมาด้วยคนหนึ่งครับผมมาเที่ยวที่บ้าน น้องแอม
แอมไปนั่งเก้าอี้สิ
มันไม่ถึงยืนเอาเลยลูกมันบ่ถึง
นั่นแหละยืดได้ลูก
โอ้อันนี้มือบังกล้องเลยมาทางนี้
แอม
แต่โทรศัพท์ใหม่พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นมือเป็นบังตะกล้องขออภัยด้วยครับ
กล้องมันใหญ่ไง
กินข้าวกันครับผม
เป็นผสมแล้วเนาะ
มดแดง
อืม
เพราะข้าวมดแดงเขาบ่อยากทำลายมันเอาไว้มันกินเพียอยู่ครับต้นไม้ มันมีไม่กี่รัง แต่เป็น
ให้แอมลองชิมปะฝีมือตัวเองกัน
โอ้นี่อร่อยเลยนะ
จะกินเลยเอาเองหรอก
แล้วก็นะ
ก้อยปลาเพาะครับ ก้อยลาบอร่อยแซ่บนัว ขาดด้วยครับขาดกันมาดี
เป็นไงแอม
อากาศสวยผม
อ่ะ
เพียก็บ่เป็นเนี่ย บ่หินนะโอ้อัน หิน ว่าสิว่าบ่อัน มันบ่มีเพียว่าบ่หิน หินขึ้นจมูกคักอยู่ อันนี้เป็นหมูย่างครับ เป็นไงบ้างพริกอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยกินต้มนะลูกถึงไหมหนูถึงไหม
ไม่ได้ตกเองก็เลยอร่อยค่ะ
แอม
เด็กๆตก
อู้แอม
อยู่ผมเลี้ยงอยู่หลังบ้านครับป๋า
แอมหมานจ้ะ
บอกแอมว่าปลาอีสาน
ได้ ลงเธอเดียวพันมาเลยเนาะ
นะ
แม่บอกว่าบอกแอมว่าปลาเป็นคนอีสานปลามันเป็นคนอีสาน
ทำไมเป็นปลาคนอีสาน
โอ้ไม่อยู่อีสาน
เดี๋ยว
แต่ตก
เราลืมถ่ายให้ดูเนาะตอนเด็กตกกัน
แม่เครื่องนี้มันมีกี่กล้องนะ
ทำอร่อยอร่อยเลยครับ
เออ
เครื่องมันมีกี่กล้อง
สดๆเลยปลา
ฮะ
มือตำกล่อง
สี่สามสี่
สี่
อันนั้นแฟลชไม่ใช่เหรอ
สามกล้อง
เหมือนเครื่องนั้นเลยกำลังซ่อมอยู่นะแบบสามกล้องไหมแอม
ของหนูก็สามกล้อง
ขอแอมกี่กล้องสอง
สดต้มหัวมันก่อน
แอมตอนกลางคืนใส่กางเกงขายาวด้วยหันเดินนอนนะมันหนาวแล้ว
ของแอมสี่กล้อง
สอง
สาม แค่ของแอมมันเหมือนสอง
อืม พอปรุงด้วยน้ำมะนาวหอมเหมือนหรือน้ำต้ม นี่มะเขือต้นนั้นเลยนี่มีลูกหนึ่งไปเอามาแล้วยำมันแก่อยู่เลยนะ
เอาละ บอก
อืมแก่อยู่ครับ
เฮ้ยเนี่ย
บ่ขึ้นนะ มะเขือเปราะ
ไม่ไปถามราคาไอโฟนอันรุ่นอะไร8,000มาที่เขาบอก
18,000
เอา8,000 สิ
iPhone 13
แบบเขาบอกมีรุ่น8,000รุ่นอะไร
ไม่มี
เอาเห็นแม่พูดอยู่ครับ
18,000
แม่ iPhone 16 ออกมาแล้ว iPhone 12 เขาลดราคานั่นน่ะ
มันเกินกำลังเราลูกเอา
iPhone 12เขาไม่ผลิตไม่มีแล้วร้านไหนก็ไม่มีแล้ว
ไอร้านในโรบินสันเนี่ยไอโฟนเก่าๆเยอะเลย พ่อไอแอมเนี่ยจะขายไอโฟนอยู่แล้วป่ะ
เดี๋ยว
5,000
อืม
เก็บเงินอยู่อีก1,000เนี่ยก็ได้ละ
อืม
iPhone มือสองไงก็เลยถูกขายถูก
เออ เครื่องที่เราชอบเลยนะ
เหรอ จำเป็นไม่ต้องซื้อ iPhone
เครื่องอะไรเครื่องที่เอ็ม
ไม่จำเป็นหรอกลูก
ชอบ iPhone X
เออ
ใช้ Android แบบพ่อนี่ก็โอเคแล้ว
Android เพราะไม่ใช่ Android เพราะ Apple
เหรอ อืม
ถ้าวันไหนไปพัทยาเดี๋ยวเอ็มเอาให้ดูเลย เครื่องที่เอ็มใช้โคตรนานคือเครื่องไหน
ไอโฟนนะนะ
มันเล็กเท่านี้
กินดอกมันได้ไหม
มันเล็กเท่าวันนี้เลย
ขอ ขอได้เปล่าแอม
อืม
พังแล้วนะ
เดี๋ยวจะลองซ่อมดู
พังแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากดู TikTok กับเฟซ
กินได้ดอกมาแล้ว
หวานมากเผ็ดมากเลย
น่ะ
ดูได้แค่ TikTok
นะ
เผ็ดมากเลย
กับ
ดอกมันนะ
YouTube
อืม
ลองดู
เล่นอย่างอื่นไม่ได้เลย
เราขอได้ไหม
มันมีดอกด้วยครับ
ใช่มัน ดูได้แค่ TikTok กับ YouTube นะ
มันต้นใหญ่แล้ว กินแล้วมึง
เราไม่ใช่ไปทำเครื่องหลักเราไม่ใช่ลอง
แค่ 800 เองนะ
อืมโอเค
ฮะไอ้ขาย
มันซื้อมา800เองนะ
ไอโฟนอะไร
เป็นวา
โนเกียปะนะไม่ iPhone 1
เอ้า
เป็นวาซาบิเมืองไทย
ขออันนึงแอมขอเครื่องนึง
อิ่ม ขอน้ำหน่อย
เก็บไว้เลยนะ
กินตัวนั้นน่ะ
ไปบ้านยายวันไหนได้
ตัวนี้กินบัตรไปเลย
เอา
อันนี้อร่อยแต่ถ้าแอมกินเป็นแบบอันนี้อร่อยแต่ถ้าแอมกินเผ็ดได้มันจะอร่อยกว่านี้แป้งแล้ว
แปรงฟัน ไปแปรงฟัน
เหรอ
ตั้งแต่ปหนึ่งไอโฟนเลยนะไอโฟนอะไรออกตอนปหนึ่งมา13ออกตอนปหนึ่ง
อืม
จะบอกให้แอมมันซื้อไอโฟน13นะ
อืม
สิบอะไรก็ไม่ได้ซื้อแหละไม่มีตังค์
ไม่ใช่ 13 12
นะเธอสิบอะไรก็ไม่ได้ซื้อนะลูกไม่มีตังค์
เนี่ย ขอไอเครื่องเก่ามันอยู่ในไอโฟนนะ
ตัวดอกเนี่ยรู้สึกว่าสิหินดีแล้ว
มันพังแบบ บวมนะเลย
อืม
เบ็ดบวมก็สั่งแบบมาเปลี่ยนเลย
ปลาเราดีมากเลยไม่คาวเลย
มันบวมแบบ
มันสด ปลาหน้านี่มันไม่คาวแล้วนอกจากเก็บไขมันไว้ในท้อง
ขอแค่มันใช้ได้ก็พอแอม
ทำไม่ได้
อยู่ที่
ทุกอย่างพังหมดเลย
อยู่ที่ดอกก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าผักกาด
มันเอาทำตกจากที่สูง
ไปแปรงฟันนะพี่พึก
ปกติเหรอ
บ้านขาโป่งขึ้น
รถมอเตอร์ไซค์แอมเหยียบ
กินอีกนะไปแปรงอีกลูก
อะแอมมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
ไม่แอมขับไปกับแม่
ไอ้ขับเป็น
ใครเขาเอามาม่าใส่นมมาวางในตู้เย็นเนี่ยอันนี้
เอาออกเลยพึ่งเอาออกเลยมันเหม็นน่ะ มันจะมีกลิ่นเด้อขวดน้ำเอาออกมาเลยลูกออกมาไปสาดทิ้งเลย
แม่
เออ
แม่
ใครกินคนนั้นเอาใส่
ไปจัดการเด้อพี่เด้อ อืม ใครพาทำใส่นมใส่ชีส
คนเกาหลี
เอ็งเป็นคนเกาหลีเหรอ
ไทย
ต้มยำนี้นะเขาให้กินแบบนี้
เฮ้ย
ยังไงเห็นไหม
ไอแอมเรียกวาซาบิเมืองไทยแอมต้องลอง
<laughs> พอดีกินพอดีกิน
เหรอ
แซ่บอยู่ รดน้ำมันทุกวันอยู่
ให้แอมลองก่อน
ไม่
เผ็ดใช่ไหม
ให้เอ็มลองให้เอ็มดิ
เราเคยลองแล้ว
ต้องเอาขี้หมูมาใส่
นี่ไง
ขึ้นสมองเอ๊ะมันไม่รสชาติวาซาบิเลย จะไม่ขึ้นสมองเหมือนวาซาบิญี่ปุ่นลองดิ
ชิมไหม
มันไม่ได้ขึ้นสมองนะแอม เอากินพร้อมกันนะไหม แล้วไปรู้เรื่องเลยเหรอ
แค่เอ็มบอกว่าเหมือนวาซาบิแต่ไม่ขึ้นสมองก็รู้แล้วไม่รู้รสชาติมันเป็นยังไง
ยังไง
พี่แม่จะเคยกินของเผ็ดกับของเปรี้ยว วาซาบิเต็มช้อนอ่ะ หนังนุ่มมาก
แน่ใจนะว่ามีไอโฟนนะแอม
ก็ไอโฟนแต่มันเล็ก
ฮะ
มันเล็กกว่าไอโฟน
โนเกีย ไอโฟน6เหรอ
ไอโดน <laughs>
ไอโฟน6เหรอแอม ไอโฟนเหรอ
มันมีรูปแอปเปิลอยู่แต่มันเล็กกว่าไอโฟนทั่วไป
ไอโฟนเหรอ ไอโฟนจิ๋วแล้วน่ะ
iPhone 5
สีอะไรสีอะไร สีอะไร
มันก็สี ไข่ออกขาว
อันแน่จริง วันไหนที่เรา
แซ่บหลายพี่น้อง
ไปรับโทรศัพท์เรายังถ่ายไว้ให้ดูด้วย
ยิ้มไม่เล่ครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับอ่ะ
งั้นพรุ่งนี้แอมกลับเดี๋ยวแอมส่งให้
ปิดหน่อยครับปิดหน่อย
แล้วเราจะรู้ได้ไง
คุณอ้อปิดนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะอาหารอร่อยมากเลย
ครับลาบปลาเลยนะลาบปลาเผาะ
สวัสดีค่ะ ลาบปลาเผาะกับต้มปลาเผาะค่ะ
ครับ
แซ่บๆ